สวยไหมคะ
เวลายาง
สวยเหรอ
ไม่มีราคาหรือว่าผลผลิตตกต่ำอะไรอย่างเงี้ยเราถึงจะไม่มีอะไรเหลือ
สวยตรงไหนคะ สวยตรงไหน
ไม่ชิน
ตรงชิน
พร้อมแล้วพี่งานนี้ต้องรวย กระบะล่ะพร้อมไหม
ปั่นให้เพื่อนบ้านเสมอ
สวยมากไหม หน้ามันสวยไหม หน้ามันไม่ขาวเหรอ สวยไปไหมหรือพอดี
พอดี
มันไม่สวยเกินไปเหรอน่ะ
เงินติดล้อลุ้นทอง5 ล้านโทร 088 088 0880เงื่อนไขมาตามผู้บริษัท
ทำไมหนูดำขนาดเนี้ย
ตรงไหน
เนี่ย
ตรงไหน
อะไรอ่ะ
ก็หนูทาลิปบาล์มเลยออกไปอ่ะ ทาเลยปากออกไปอ่ะ
สวัสดีครับ ผมปั้นแบชเชอร์นะครับ หลังจากฟังเพลงคนไม่ใช่คือไม่ใช่ของผมไปแล้ว
มันก็เลยดำขนาดนี้ เอ้ยเอ้ยไม่เอาลง
ตอนนี้ผมก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดชื่อเพลงว่าเจ้าชายกบครับ